สวัสดีครับพบกับช่องทัพภู ชาแนล นะฮะตอนนี้เราก็มาสีข้าวนะครับ อ่าที่นานะฮะ เอฟ ซี สีข้าวตัวเองนะฮะ เอฟ ซี นะครับอีกแปลงหนึ่งบ้านหนองนกเขียนนะครับหลังจากเมื่อคืนนี้นะครับไม่ได้สีนะฮะมาสีตอนเช้า นะของวันนี้นะครับนะ ก็ดูบรรยากาศรอบๆนะฮะ เอฟ ซี อ่ะ แล้วก็จะเป็นสวน มันนะครับ อ่าพื้นที่ว่างเนาะ เอฟ ซี แต่จุดเด่นนะ เอฟ ซี เดี๋ยวจะพาไป Let's go นะครับไปเตรียมสีข้าวกันก่อน นะครับผมจะมาพามาดูเนี้ยนะ เอฟ ซี อืม อะไรอะบ้านน้อยบ้านหลังเล็กนะฮะ อืม แต่ว่า ผมจะพามาดูเนาะ ความสิทธิพิเศษนะครับ พิเศษพิเศษ อ่า นี่ บ้าน หลังเล็ก นะครับ อ่า นี่ที่นอนที่หลับที่นอนตรงนี้เลย ก่อไฟก็ตรงนี้นะครับ อ่าทุกอย่าง อาบน้ำก็ อ่า อ่า บ้านใครเนาะบ้านหลังเล็กบ้าน แจ๋ว นี่นะครับ ที่นอนที่หลับที่นอนตรงนี้เลยนะครับ ถ้าจะอาบน้ำ ก็ลงไปอาบตรงนี้เลยนะฮะ เอฟ ซี มีถังอยู่นะครับ อ่า ตรงนี้เป็นศาลเนาะ เป็นศาลเพียงตานะครับเล็กๆอ๋อก่อไฟตรงนี้ก่อไฟอ่ะ ศาล ศาลนะครับ ใช่หรือเปล่านะฮะ เอฟ ซี อ่าเราไปดู ไปสีข้าวกันก่อนนะครับ อ่าเราจะกลับไป สีข้าวตัวเองนะครับอันนี้พา เอฟ ซี มาดูไอ้ตรงนั้นก็เรียกว่าไอ้สุมเห็ดฟางนะ เอฟ ซี นะครับผม อืมไปกัน นี่นะครับ บรรยากาศร้อน หลังจากกินข้าวเช้าแล้วก็ มาสีเลยมาเตรียมข้าวเตรียมอะไร ก็ จะสูงอยู่นะนะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะ เอาเครื่องเนาะนะครับ คนที่มาสีเนี่ยฮะ เอฟ ซี อ่า ถอยรถนะฮะ เพื่อที่จะเออเอาแบกขึ้นรถเลยนะครับ จะได้แบบว่าเออ นั่นหน่อย นะครับ ก็โยนไป จริงมานะครับผม เพราะว่าไม่ได้เอ่อ เอาลงในลานนะครับอยู่บนรถเลยนะครับสบายสบายเลยนะฮะ อันนี้สีข้าวของตัวเองนะ เอฟ ซี มัดนะครับเดี๋ยวก็จะ ยกมา ทีมงานวันนี้นะครับ มาจากคำเจริญและหนองท่มนะ เอฟ ซี ลงมาเพิ่มแล้วโอ้ตื่นมาด้วยนะน้ำปรานนะครับน้ำปราน ก็จะเอาฟางนะครับ ตรงนี้เพราะว่าเป็นฟาร์มวัวเนาะ เอฟ ซี นะครับ ไม่ได้ไปไหนเลยวัวก็เลี้ยงวัวตรงนี้นะฮะก็ เขาก็เอาฟางเนาะนะครับ อ่า จะได้เอาฟางนะครับ อ่าทำเพื่อทุกอย่างเนี่ยเอาฟางนะฮะ เอฟ ซี นะครับ อ่า ข้าวก็นั่นแหละนะครับ ที่ช่วยเหลือกันขนนะครับ เพราะว่าฟางเนาะ เอฟ ซี อ่า อ่านะครับ ก็จัดเรียงนะ เอฟ ซี เรียงเลย อาจจะแบบว่าเออ เป่ามาแล้วมันแบบว่าเออปลิวกลับคืนมานะครับเนาะอ่า โอเคครับสำหรับคลิปนี้ต้องขออนุญาตลงคลิปฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันกับช่องทัพภู Channel ครับ อ่าแล้วนะครับติดตามต่อไปนะครับเนาะเราจะได้ เราดูกันว่าจะได้กี่กระสอบนะโอเคขอบคุณครับ